ป๋าแหง็มช่วยชาวบ้าน
ผ่านวิกฤตไปด้วยกันพวกเราต้องรอดกรมการจัดหางานส่งมอบกำลังใจแจกข้าวกล่องอาหารแห้งให้กับแรงงานในแคมป์ก่อสร้างที่ถูกสั่งปิดครับ ตามนโยบายของนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานห่วงใยพี่น้องผู้ใช้แรงงานทั้งชาวไทยชาวต่างชาติรวมไปถึงพี่น้องแรงงานต่างด้าวทั้งสามสัญชาติสั่งการให้กรมการจัดหางานเข้าช่วยเหลือคนงานในแคมป์ก่อสร้างที่ถูกสั่งปิดสามสิบวันนายไพโรจน์ โชติกเสถียรอธิบดีกรมการจัดหางานพร้อมด้วยนางสาวอนงนุชมีสิริผู้อำนวยการสำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่เก้าลงพื้นที่แจกข้าวกล่องและอาหารแห้งเช่นบะหมี่สำเร็จรูปไข่ขนมขบเคี้ยวแก่แรงงานที่แคมป์คนงานของบริษัทเวลเกตเอนจิเนียริ่งจำกัดมหาชนเขตจตุจักรกรุงเทพมหานครโดยมีแรงงานในแคมป์จำนวนหนึ่งร้อยสามสิบคนครับ
ครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายของตามโครงการแจกข้าวกล่องนะครับในแคมป์คนงาน ซึ่ง วันนี้เราก็มาที่แคมป์ที่หลักสี่นะครับ
ค่ะ
เป็น
จตุจักรค่ะ
จตุจักรนะครับเอ่อเป็นการแจก ข้าวกล่องนะครับวันสุดท้ายตามโครงการนะครับ ซึ่งแคมป์นี้มีคนงานหนึ่งร้อยสามสิบคนนะครับ ซึ่งจากการคุยกับ ผู้ดูแลแคมป์นะครับได้ เอ่อขอบคุณทางรัฐบาลขอบคุณทางท่านนายกรัฐมนตรีนะครับขอบคุณ ท่านประวิตรวงษ์สุวรรณท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณที่กำกับดูแลกระทรวงแรงงาน และท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับ ท่านสุชาติชมกลิ่นนะครับ ซึ่ง ได้ ทำให้เกิดโครงการนี้ขึ้นมานะครับ ดูแล แจกข้าวกล่องให้คนงานในแคมป์นะครับ ซึ่ง ถือว่าเป็นโครงการที่ ได้รับการตอบรับที่ดีนะครับ ถึงแม้ว่าจะแจกให้วันละมื้อนะฮะแต่ว่า คนงานก็ บอกผมเมื่อกี้นะว่า ทุกคนมีความสุขนะครับ ที่ได้รับการช่วยเหลือจาก รัฐบาลนะครับ เป็น ภาพที่ออกมานะครับทำให้ทั้ง นอกจากแรงงานจะได้มีข้าวทานนะครับ กลุ่ม ชมรมแม่ค้าหาบเร่หรือ สมาคมภัตตาคารอาหารนะครับ ก็ได้มีงานมีงานต่อยอดการทำงานมีรายได้จากการทำข้าวกล่องส่งให้คนงานในแคมป์นะครับ
ความร่วมมือร่วมใจของพี่น้องแรงงานในการให้การเรียกว่าต่อต้านโควิด สิบเก้า นี้อย่างไรบ้างครับ เพราะว่าพี่น้องชาวไทยมักจะชอบบ่นชอบพูดเหลือเกินว่าไม่สบายใจนะเวลามีแคมป์อยู่นะจริงๆแล้วท่านอธิบดีเห็นภาพแล้วอยากจะบอกพี่น้องชาวไทยยังไงบ้างครับ
อืมความจริงอยากจะบอกนะครับว่าแรงงานไม่ว่าแรงงานไทยแรงงานต่างด้าวนะครับ ทุกคนก็มีความเป็นมนุษย์นะครับ ทุกคน ก็อยากทำงานเลี้ยงชีพนะดูแลครอบครัวตัวเองนะครับ ทุกคน มีศักดิ์ศรีของความเป็น มนุษย์ที่เอ่อเราควรจะดูแลให้กับคนงานนะครับ ได้รับการช่วยเหลือและรับการเยียวยานะครับ ไม่ว่าเป็นคนไทยหรือคนต่างชาตินะครับ ซึ่งแคมป์นี้ ได้รับการฉีดวัคซีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ถึงว่าเป็น เอ่อ การดำเนินการที่ เป็นไปตามมาตรฐานนะครับ ซึ่งที่ผ่านมา เอ่อ เราได้มีเจ้าที่มา มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาประเมินแคมป์เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้ง เอ่อ ทางสาธารณสุขของทางทหารของทางเจ้าที่กระทรวงแรงงานหรือกทมก็มาประเมินความพร้อม ของแคมป์เหล่านี้ แคมป์นี้ก็ถือว่ามีความพร้อมนะครับ
อยากจะบอกอะไรไหมครับว่าหลังจากนี้ไป ห้าร้อย กว่าแคมป์ภายในกรุงเทพแล้วก็นะฮะ
ครับ
อ่า สบายใจมากน้อยแค่ไหนครับว่า ได้รับรายงานไหมครับว่าตลอดเวลา สิบสี่ วันเนี่ยมีการแพร่เชื้อภายในแคมป์บ้างหรือเปล่า
เอ่อ เรื่องของรายงานการแพร่เชื้อในแคมป์เนี่ยนะฮะ เราไม่ได้รับรายงานนะครับ แต่เรามีความภูมิใจนะฮะ ได้ทำโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อให้แรงงานที่อยู่ในแคมป์นะครับ ได้ ได้รับการช่วยเหลือ ได้รับการเยียวยานะครับ และที่สำคัญคือ แรงงานทุกคนมีความสุขนะครับ ที่ทาง เอ่อ ทางการไทย ทางรัฐบาลไทยได้ทำโครงการนี้ ยังทำข้าวกล่องมาช่วยเหลือแรงงานในแคมป์
ผมจำได้ว่าท่านตั้งเป้าไว้ตั้ง หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นกล่องเชียวนะครับ
เอ่อ ทั้งกรุงเทพและปริมณฑล หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นนะฮะ แต่ถ้ากทมเนี่ย เอ่อ เจ็ดแสนห้าหมื่น กล่องนะครับ ในกทม นะครับ ซึ่ง เอ่อ ของ ห้าจังหวัดปริมณฑล อีก ห้าแสน กล่องนะครับ คือเป้าโครงการนี้ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น กล่องนะครับ ซึ่ง เอ่อ เป็นการดูแลให้วันละมื้อ แต่ก็เป็นมื้อที่ อิ่มอกอิ่มใจนะครับ เพราะว่า เอ่อ ทุกคน ได้รับ การดูแลจากกระทรวงแรงงาน เอ่อ หนึ่งมื้อต่อวัน แต่ที่เหลือทางเจ้าของแคมป์ก็ดูแลนะครับ ผมได้ถามแรงงานแล้วว่าทุกคนทั้งสามมื้อทุกคนอิ่มนะครับ ทานอิ่มแน่นอน
ไปเอา มาจากไหนตั้งเป็นล้านกล่อง อยากจะฝากขอบคุณ เอ่อ ผู้สนับสนุนยังไงบ้างครับ
เอ่อ จริงการทำโครงการนี้เป็นโครงการของกองทุนเพื่อช่วยเหลือคนต่างด้าวออกนอกราชอาณาจักรนะครับ ซึ่ง เอ่อ เป็นการดำเนินงานโดยดำริของท่านรัฐมนตรีท่านนายกนะครับ ที่สั่งการ ให้ทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับดำเนินการในโครงการนี้เพื่อช่วยเหลือเยียวยาแรงงานในแคมป์นะครับ เราก็อยากจะทำเพื่อให้ทุกคนมีความสุขนะครับ เพราะว่า ในสถานการณ์โควิดทุกคนก็ทุกมีความ ทุกข์มีความวิตกกังวลเกี่ยวกับ หนึ่งแคมป์โดนปิดไม่มีงานทำนะครับ อันการที่ เอ่อ รัฐให้มาช่วยเหลือเยียวยาตรงนี้ก็ถือว่า แรงงานทุกคน มีความสุขครับ
สมาคมไหนบ้างนะครับที่ให้ความสนับสนุนโครงการครั้งนี้
โครงการนี้เราได้ไป เอ่อ ให้ กลุ่มชมรมหามเร่แสงลอย แล้วก็ฉุกกลุ่ม เอ่อ ชมรมภัตตาคารอาหารนะครับ แล้วก็กลุ่มแม่ค้าใกล้แคมป์เนี่ยฮะ เพื่อเขาได้มีรายได้นะครับ มีการดำรงชีพต่อไปนะครับ
โอ้นี่ไม่ไม่ใช่ว่าเราไปปรุงมาแล้วทำให้แม่ค้าที่อยู่รอบแคมป์นี่ขายของไม่ได้ไม่ใช่นะฮะ
ไม่ใช่ฮะ เราช่วยเหลือแม่ค้าที่อยู่ใกล้ๆแคมป์ด้วยนะครับ
ก็คือให้เขาทำกับข้าวนั่นแหละมา
ใช่
มอบทุนให้เขาไป
ใช่ครับ ก็คือแรงงานได้มีข้าวทานและกลุ่มแม่ค้าใกล้บริเวณแคมป์และกลุ่มชมรมหาบเร่แผงลอยหรือกลุ่มภัตตาคารอาหารเนี่ยนะครับ ได้มีรายได้นะครับ และมีงานทำต่อไปนะครับ เพื่อสามารถที่ เอ่อ ดำเนินการตามโครงการนี้ได้บรรลุตามวัตถุประสงค์นะครับ
พี่น้องแรงงานต่างด้าวต่างซาบซึ้งน้ำใจที่รัฐบาลไทยไม่ทอดทิ้ง
ขอคุยกับ
ปันน้ำใจส่งมอบอาหารมาให้ทุกวัน คนงานทุกคนก็ดูแลสุขภาพเป็นอย่างดี เปิดแคมป์ก่อสร้างเมื่อไหร่ พร้อมสู้งานเต็มที่ครับ
ก็ต้องขอบคุณนะครับทางภาครัฐนะครับที่มาช่วยดูแลนะครับ ต้องขอบคุณทางนายกรัฐมนตรีนะครับ แล้วก็ทาง กระทรวง แรงงานนะครับ คุณสุชาตินะครับที่เล็งเห็นถึงความสำคัญนะครับของแรงงานนะครับ ที่มาสร้างนะครับ เศรษฐกิจให้กับประเทศนะครับช่วงนี้เป็น ช่วง โควิดที่ทางรัฐบาลเขาประกาศปิดไซต์ปิดแคมป์นะครับแล้วก็ทางภาครัฐก็ได้มาช่วยดูแลในส่วนนี้นะครับทำให้แบ่งเบาภาระของทางบริษัทนะครับก็มีความ ยินดีนะครับแล้วก็ ดีใจที่ ได้ได้ มีการ ช่วยเหลือนะครับ แล้วก็ทางแรงงานก็ มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับจากเดิมก็คือมีความตึงเครียดนะครับในในเรื่องการ แพร่กระจายของการติดเชื้อ ทำให้คนงาน มีความกังวล ทีนี้ปัจจุบันก็คือเราก็ได้ให้ความรู้นะครับแล้วก็ ให้มาตรการเรื่องการป้องกันอะไรต่างๆทำให้ความเป็นอยู่ของ แรงงานก็คือดีขึ้นครับผม
เวลาทางการอ่าให้ความขอความร่วมมืออะไรไปประกาศอะไรไปเนี่ย
ครับ
ทางแรงงานเขา กระตือรือร้นจะให้ความร่วมมือกับทางการไทยมากไหมครับ
ครับข้อทางแรงงานก็เขาเล็งเห็นความสำคัญ การที่เราจะก้าว ให้พ้นวิกฤตนี้นะครับทุกคนก็ต้องให้ความร่วมมือเป็นทีมเวิร์ก นะครับเพื่อจะผลักดันองค์กรนะครับให้หลุดจาก ยุควิกฤตนี้ครับ
แล้วที่บ้านมักคนไทยอะพูดง่ายๆมักจะบูลลี่อยู่เรื่อยนะท่านนะฮะว่าเออพอเห็นแรงงานต่างด้าวกลัวจะพะวงจะพูดแค่เพื่อเชื้อจริงๆแล้ว
ครับ
พี่อยู่กับเขามานานตันเขาเขาเขามีความคิดอย่างนั้นหรือเปล่า ตระหนักอะไรเพื่อคนไทยพี่น้องชาวไทยบ้างหรือเปล่าครับ
คือเท่าที่ผมทำงานก่อสร้างมาแล้วก็สัมผัสกับแรงงานมา หลายปีนะครับนะทั้งพม่านะครับทั้งกัมพูชานะครับทั้งลาวนะครับทุกคนนะครับมีความยินดีนะครับ ที่จะ ให้ความร่วมมือนะครับต่างๆอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะทางทางทางแรงงานเนี่ยนะ ทุกคนก็คือตระหนักถึงเรื่องการป้องกันอะไรพวกนี้ต่างๆก็ก็ให้ความสำคัญแล้วก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีครับ
หลังจากวันนี้แล้วเราไม่ได้มาช่วยแล้วนะอาจารย์ธรรมดีฮะ
ครับ
อยากจะถามแทนไงไหมเขาจะอยู่ไงฮะใช่ไหมฮะ
เอ่อ ต้องดูการประเมินว่าแคมป์เอ่อจะ ปิดหรือเปิดต่อไปเปิดได้นะครับ ซึ่งเอ่อถ้าเปิดก็ทุกคนก็มีมีงานทำมีรายได้นะครับตรงนี้ก็ ก็ฝากความหวังว่าเอ่อแคมป์นี้คงได้รับการประเมินในทาง ทางบวกนะครับและผมสอบถามแล้วทุกคนไม่มีใครติดโควิดเลยนะครับและทุกคนฉีดวัคซีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว นะครับผมว่าก็เป็นภาพที่ดีของแคมป์นะครับเราต้อง เอาพลิกพลิกภาพลักษณ์ใหม่ว่าทุกคนมองแคมป์ก็ต้องมีแรงงานติดโควิดนะฮะแต่แคมป์นี้ไม่มีเลยนะครับก็เป็น เรื่องที่ดีนะครับ
ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันพวกเราต้องรอด ทุกฝ่ายช่วยชาวบ้านช่วยชาติบูรณาการนะครับเจ้านายปูนปูน
สนับสนุนโดยอาหารเสริมป๋าแหง็มครับเจ้านายปูนปูน